สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เราเจอกันอีกแล้วนะคะในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูมาในเพลง ตู้ไปรษณีย์ค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะพร้อมที่จะเคลื่อนไหวไปกับคุณครูหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลย
ตู้ไปรษณีย์สีแดงสดใส มีอยู่ทั่วไปตั้งไว้ข้างถนน ช่องรับจดหมายแบ่งไว้ไม่สับสน เพื่อประชาชนส่งข่าวถึงกันสะดวกสบาย ตู้ไปรษณีย์สีแดงสดใส มีอยู่ทั่วไปตั้งไว้ข้างถนน ช่องรับจดหมายแบ่งไว้ไม่สับสน เพื่อประชาชนส่งข่าวถึงกันสะดวกสบาย ตู้ไปรษณีย์สีแดงสดใส มีอยู่ทั่วไปตั้งไว้ข้างถนน ช่องรับจดหมายแบ่งไว้ไม่สับสน เพื่อประชาชนส่งข่าวถึงกันสะดวกสบาย
เด็กๆก็ได้เคลื่อนไหวตามจังหวะกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอยู่บ้านต้องหมั่นเคลื่อนไหวออกกำลังกายกันบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้แข็งแรงค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านต้องไม่ดื้อไม่ซนนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่และอย่าลืมนะคะทำกิจกรรมใบงานของตัวเองด้วย ช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นนะคะ เด็กๆต้องเว้นระยะห่างนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสให้แนบสนิททุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ